สวัสดีครับ
เอา
เออ นี่มื้อนี้สิมากรอกข้าวครับนี่ กรอกข้าวใส่ขวดน้ำเนาะครับ ป้องกันมอดครับพี่น้อง อยู่ได้ โอ้ อันของเก่าตั้งแต่ปี มันจะ พุ่นบ่
ปีกายปีกายเขากินสอบหนึ่งได้กินซ้ำนี่แหละ
ปีกาย อือ ตั้งแต่ปีก่อนครับบ่ทันได้
อันนี้
อุ้ย อันนี้บ่ได้เด้
เนี่ย
มันสิเหี่ย อ่ะ
ต้องน้อยก็นั่น
อืม บ่ได้เอาเอาเอาแก้วเอาหยังมา
นี่บอก
เออเออนั่นล่ะแก้วสีฟ้าๆอันนี้มันสิเหี่ยวออกครับนี่บ่ได้แก้วน้อย
อะไรล่ะ
อ่านี่ครับพอดี นี่ครับ กรอกใส่ขวดน้ำเฮานี่แหละครับ
กันหมอดเหรอ
กันมอดครับกันมอด ได้ โอ้ ของเก่า จักสิได้สงสัยสิได้ไปให้ผู้ใดเนาะซั่น <laughs> ข้าวขาวสวยครับงามครับโอ้ เม็ดข้าวครับ ข้าวหอมมะลิมาจากร้อยเอ็ดครับนี่ นี่มึงเม็ดขาวโอ้ยสวยเลยพี่น้องเอ้ย หอมมะลิหอมมะลิสุดยอดแล้วครับ กรอกไว้ให้มันได้กินน้ำโดนนะครับผมไม่มอดครับ ก็สิมีเสียง สวดซาดสวดซาดเนี่ยเนาะครับ กรอกเข่าแล้วครับ <laughs>
เออเออเออ
คันเอาไว้ในสอบบ่โดนครับ
ไม่ต้องเดือดหรอก
ฮะ ครับสาม คันเอาไว้ในสอบเก่าเขาบ่ได้โดนหรอกครับเพราะว่า เขา เขาเขาบ่ได้ใส่สารใส่หยังมันกันมันเนาะ ของเก่า เหลืออยู่หลายขวดเลยนะครับ บ่ทันได้กินข้าวใหม่อยู่ <laughs> นี่ จนสิสงกรานต์ล่ะ <laughs> กินแต่ข้าวเก่า <laughs> พี่น้องเอ้ย ไปเฮ็ดเด้อครับนี่ บ่ได้ ตัวกันนะครับลองเบิ่งมันยังฮู้เนาะครับ อืมวิธีกรอกข้าวถนอมข้าวไว้เนาะครับ บ่ให้มีมอดมีหยังครับนี่ อยู่ได้พุ่นละเป็นปีแล้วครับ อืม นอกจากเฮาสิว่ามันเก่านี่คือจังพวกผมว่ามันเอ่อเป็นข้าวเก่าแล้วก็เลย อยากกินข้าวใหม่เนี่ยเนาะ นี่ล่ะ เครื่องขวดน้อยขวดใหญ่ล่ะครับกรอกได้หมดนั่นล่ะ
ได้หลายเติบเนาะขวดเนี่ย
อืม มันก็ขวดสี่ห้าลิตร
แล้วจะขวดได้
ฝาไม่ใช่ปะ
ห้าลิตร
แง่เรียบร้อยครับ เต็มแล้วขวดไง
ขวดน้อย
แบบนี้ก็กรอกใส่ขวดน้อยครับขวดแบบนี้ก็กรอกได้ครับนี่ แต่ว่าแนวกรอกมันสิพอดีกันบ่บาด <laughs>
จับได้ดี
แนวกรอกเขาก็ต้องจับปากมันแหละครับบาดเด็ก
เอาใส่อะไรนี่ไหมกระสอบไว้ไหม ตรงใส่กระสอบ
นี่บ่เฮียเนาะเอาซะเนาะ
อืม
อ่ะ เห็นบ่บุ กันมันเข้าเฮียเนาะครับบัดใส่ใน มันขวดน้อยพี่น้องอ่าขวด
ถามพอกัน
ขวดใหญ่หมดแล้วฝาปากมันซ้ำกัน อืม มือ
ได้เยอะ
มือเขาก็จับเอา อืม ได้การละพี่น้องเอ้ยลองทำดูครับอย่าให้ผู้อื่นตัวได้ แต่แรกนี่ก็บ่เสียคือกันล่ะครับ
พอแล้วเนาะ เออพอแล้วเนาะ
อืมพอละ อืมแต่แรกก็บ่เสียเพิ่นคือกัน เอ้ยมันสิเป็นไปได้จังได เพิ่นเพิ่นบอกมาบอกพริกเอาหยังเอาซ้อนใส่หยังใส่ไว้เนาะครับ ฝาเนี่ยลูกน้อง
มาเดี๋ยว
อืม
ใช่ไปมา
เต็มแล้วครับขวดหนึ่ง อืม
บอกเพิ่นว่า ให้มันแห้งสนิทก่อนนะ
อืม ขวดน้ำเขา
ตากไปตั้งหลายมื้อ
เอาไปตากอันนี้ก็ตากไว้มันแห้งเนาะครับ อืมแต่ว่าบางคนมันก็สิ ไปหาขวดซื้อขวดมาเลยนะครับนี่มันพวกผมมาขวดน้ำเก่าครับ ขวดน้ำเก่าที่เขากินแล้วเนาะของของเหลือ วิธีนี้ได้ผลดีได้ได้ผลจริงครับ ทดลองมึงครับ ไม่ลองไม่รู้ครับพี่น้องนี่ เต็มได้การ นะ ขวดสิพอบ่บุ เขาเก่าสิ เดเอาไปผู้ใดบุให้มันสิได้ <laughs> เอาไว้ให้พวกมันมีอยู่มีกิน <laughs> ผู้ใดบ่มีข้าวกินบอกเด้อครับเด้อ แต่ว่ามันก็เป็นข้าวเก่า เหลือจักขวดบ่เป็นเป็นสิบปุ่นบ่นี่
นั่นเด็กของสอบนึงยังหันเนี่ย ของใหญ่ข้าวเหนียวบ่
อืม
ไม่แม่นข้าวเหนียว
แม่น
มา
อืม
เป็นข้าวเหนียวบ่
แม่น หัว โอ้ย ได้การ ลองทำดูลองทำดู ขอบ่บูขวดก็ได้ อืม โอ้ หัว
โอ้ หลายเลย
ไม่งั้นก็ขอให้ไม่เข้า ไว้ติดเฮียนติดศาลเนาะพี่น้อง <laughs> ให้พอได้หุงอยู่หุงกิน <laughs> อย่างน้อยๆให้มันมีข้าวติดไว้เห็นไหม <coughs> อืมนี่นะครับโอ้ยตัวนี้ฝาแตกวะนี่
อืม
ฝาแตก
เอาไม่ก็ได้
นะ
นั่นแหละมืออะ
หัว
นั่นเด็กข้างล่าง
ฝาก็แย่มันแตกมันหยังครับเพราะว่าแย่มันอากาศเข้าพี่น้อง อืม คันอากาศเข้า ก็บ่บ่รู้คือกันนะเพราะว่า มีแต่ปิดให้มันสนิทนะครับ เฮ็ดเบิ่งก็มาแต่พุ่นนะครับตั้งแต่
เขาก็กิน
พู้น
เครื่องสอบเห็นไหมเบิดปีเนาะ
อืม <laughs> นี่ข้าวใหม่ ผมสิได้พากัน ได้กินนี่ครับ
ก็กินของหุงบ่เปลืองเลยล่ะ แล้วก็บอกว่ากินแล้วกินว่าหมดก็ใส่ตู้เย็นไว้
อืม อืม นี่ครับรายการพี่น้องแก้ว ข้าวหอมมะลิ เสลภูมิ มาจาก มันนองครับเนี่ย หอมขนาดขนาดตักก็หอมห่วยๆอยู่พี่น้อง ขนาดบ่ทันนี่หุงนี่นี่
หุงอยู่เห็นมาหอมว่ามั้นหอมหุงอ่ะ
โอ โอ้ <laughs> เมียหุงไว้ถึงๆบ่ได้เตี้ยมันเลยหอม <laughs> โอ้ยว่าสิขี้คุยเนี่ยก็ได้โอ้
หอมคักแต่ เดี๋ยว
<laughs> ว่าอยู่มันคือหอมคักแท้ว่ะ บ่ได้แท้เพิ่นหุงข้าวอยู่พุ่น โอ้ <laughs>
โอ้แล้วแต่ยังหัวขวดเลย
ฮะ
นี่น่ะมันจริงไหนมาขาย
เขาแถม ลองทำดูครับพี่น้องไม่เสียหาย ทา ทานี่แล้วก็สิโอ้เพิ่นบอกดีตัวนี้เห็นว่าล่ะ เออเพิ่นบ่ได้ตัวเฮาตัวนี้ มันแม่นความจริงมันแม่นความเพิ่นตัวนี้ อืมเพราะว่าเขาคันมีมอดแล้วคนก็บ่ค่อยอยากกินหรอกครับ อืม
มันหลายอย่าง
พวกผม อืมพวกผมนี่บ่กินเลยแหละมันมีมอดแล้ว มันเป็นร่างยากๆนะขี้คร้าน โอ้ยบ้านอยู่บ้านก็เขาหลายตัวโลดแล้ว
พูดเดี๋ยวกระติกข้างหลังไงว่า สามสี่อย่างเลย พออยู่เหรอ
อืม หอมมะลิ เม็ดขาวอุ้ยสวยงามคักครับพี่น้องเอ้ย คันเฮาไว้ขาสอบขาวเดียวแล้ว เพิ่นขึ้น บ่ถึงเดือนดอก
เดี๋ยวว่าเอามาแต่นี่แหละมันจะมากกว่า
อืม
เพราะว่า แก้วเอเนี่ย ขวดน้ำมันจะได้
ขวดน้ำพวม <laughs> พวมมีครับ
ข้างหลัง ข้างหลังเลย
ก็เลยพวมได้กรอก เราต้อง ตากขวดน้ำให้มันแห้งครับจั่งมากรอก โอ้พออยู่หรอกครับเดี๋ยวอยู่ ห้าหกขวด
เพราะว่า ผีทั้งนี้ทั้งสอง
พอพอ นี่ครับขวดเก่านี่สิว่าตัวพี่น้อง
บ่มีหมอดเลย
นี่ประมาณหกเจ็ดเดือนน่ะเด้ บ่มีมอดพอตัวเด้พี่น้องอ่า <laughs> สิว่าตัวกันเนาะครับนี่นี่มันเป็นข้าวเก่าแล้วก็เลยว่าอยากเปลี่ยน อืมเพราะว่า
นี่แหละที่จะบริจาค
มัน มันมันมันไอ อันนี้โดนแล้วนะครับมันก็อยากกินข้าวใหม่เนาะนี่ข้าวใหม่ตั้งแต่ปีใหม่บ่ทันได้กินอยู่นี่มันจุดสิฮอดสงกรานต์แล้วพี่น้องนี่เบิ่งเอาด้วยนี่ บ่มีมอดพอโตครับนี่แต่ว่าล้างออกก็ขาวไอ้สวยเลยเด้ เออหอมมะลินะครับ ว่าสิเด็บ เอาไว้นี่มันจะไม่อ้ายเพิ่นซะดิ
นี่
พี่ลุง
เออเกิดเขาเลย
เพราะว่าไอ้ที่ว่า เอาพวกพริกพวกใบบัก กูดบักนาวเอาหยังใส่ป้องกัน
ซ้อน ซ้อนพร้อมนะ
ซ้อนเสื้อนโอ้ มีคือเก่าครับ อือลองมาหมดแล้ว <laughs> เออสูตรนี้ได้ผลครับนี่ สูตรนี้ได้ผลดี
อันนี้มันต้องสีสอบหนึ่งจังได๋เครื่องสอบไหม
ประมาณนั้นล่ะ
เขาเขาเปลือกไหม
เป็นจั่งซั้นล่ะ พอครับ อืม ขวดพออยู่ งานสิบ่พอ เหลียตัว ขวด <laughs> เรือสิบ่พอเรือเลย อืม แจ๋ว อืมใส่นี่มัน
บ่หรอ
หมดแล้วเขา พอดีดอก
เจ้าใส่
นี่เด้ อ่ะ เรียบร้อยครับพี่น้อง แจ๋ว อืม ได้ขวด ใหญ่ สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่กับขวดน้อยอีกสิบสิบสี่ขวดครับนี่ ขวดหนึ่งก็สิได้หุงอยู่ประมาณ สองเทื่อสามเทื่อ เพราะว่า อันนี้นะครับแจ๋วนะครับลองลองไปเฮ็ดเบิ่งครับ เพราะว่ามันยังให้ผู้อื่นตัวบ่ได้นี่ผมก็มาลองคือกัน มาลองแล้วมันดีครับดีกว่าเฮาใส่ซ้อน ใส่ใบบักนาวใบบักกูดบ่เพิ่นใส่ทั้งบักพริก พริกแห้งนะครับอืมอ่ะแจ๋วคลิปนี้ก็สิได้มี จบไว้แค่นี้ละละครับสาระดีๆมาบอกเด้อเอาไปลองเฮ็ดเบิ่งครับสวัสดีครับผม